สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปครับมื้อนี้ผมเสริฐ กอแซงพร้อม
สาวตุ๊กค่ะ
สาวตุ๊กครับมื้อนี้เฮามาอย่างนี้
ได้ยินข่าวว่า
ว่า
มีร้านร้านหนึ่งอาหารแซ่บแซ่บอ้าย
อืม มันแสบปันใดมันคือสิกดกระดอกกระเดียดเถอะร้านหยังด้วยนี่
ครัวแม่น้ำ
ครัวแม่น้ำ
นี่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  นี
โอ้โอ้อันอยู่นี่บ่
่ เมนูที่แนะนำก็คือ
เออ
แจ่วฮ้อน
แจ่วฮ้อน
ส้มตำแล้วก็มี
เออ
แจ่วฮ้อนหมูแจ่วฮ้อนเนื้อ
อืม
ปลาแดกบองก็แซ่บ
ปลาแดกบองก็มี
แมน
ตุ๊กตามื้อนี้เขาต้องไปพิสูจน์
แมนไอ
พี่น้องครับ ผมกับตุ๊กตาสิพาพี่น้องไปพิสูจน์ร้านนี้ ครัว
แม่น้ำ
เออ ช่วงนี้เราไม่รอช้าครับพวกเราจะบุกแล้วนะครับเราจะของจะไปแล้วครับไปครับ
ไปเลยค่ะ แทนแทนแทนแท
แทน
น อุ้ย
ตอนนี้เมนูมาถึงหนาแล้วครับทุกอย่างเนี่ยเขาพร้อมจะกินแล้ว
น้ำลายกันไหลละค่ะ
อืม
หอมไปละหอม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวหอมหอม ฮะ โอ้โอ้โอ้ครับ
คุยน้ำแน่ คุยน้ำแน่
ครับท่านผู้ชมครับครับครับหนึ่งว่าจะเจ้าของร้านเพิ่นอยู่ข้างๆครับลืมครับลืมดูพอครับอ่ะตุ๊กตามาคุย
แมนแมน
แตกเหงื่อแตน
คุยเพิ่นเนี่ย อ่ะคุยเพิ่นเนี่ย
กับมาเบิ่งกันได้เว้ย
ครับ
เมื่อนานให้บอกล่วงหน้าเด้อให้บอกล่วงหน้า
เว้ยสิสิบอกลูกไหนยังเนาะ
ป๊าดอยากให้กินแซ่บๆคือมันต้องเคี่ยวสามชั่วโมงได้ไอ้
ครับ
เห็นบ่นี่หม้อแม่นาคนี่
เดี๋ยวไอเดี๋ยวเดี๋ยวเปล่าอันนี้คืออีหยังนี่เมนูหยังนี่
เออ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 ให้เพื่อนแนะนำก่อนให้เพื่อนแนะนำครับ
จริงๆแล้วมันสิมีอ่าเป็นเป็นเจียวฮ้อน
ครับ
ต้องใส่เนื้องัวแต่ว่าสำหรับคนบ่กินเนื้องัวก็คือเฮามีหมูจุ่ม
อืม อืม
ดังนั้นมื้อนี้ไอ้เสือก่อแซงตุ๊กตาหน้าทงน้อย
ครับ
ค่ะ
บ่กินเนื้อแม่นบ่
ครับ
ผมก็เลยจัดให้พิเศษ เป็นหมูจุ่มหรือว่าลูกค้าที่เขามาขันบ่กินเนื้อก็ต้องกินหมูจุ่มแบบนี้
อันนี้คือหมูจุ่ม
หมูจุ่ม
อันนี้คือเนื้อจุ่ม
หมูหมูคือกันมื้อ
หมูคือกัน
เออ
นี้เนื้อนี่หาบ่ทัน
อ๋อครับ
ครับเพราะว่าวันพระวันพระ
วันพระ
ขันวันเน้นขันวันเน้นมามาหาผมได้เด้อ
ใครอยู่สั่นเขาไม่เน้น สิได้จะเริ่มพอดนะดอก
ครับ
เป๊ปซี่
ครับสงสัยตัวไหน
ผมก็เลยสงสัยว่าทานนี่อย่างว่าคือคือกาแต่แบบพุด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 แล้วก็บ่มีควันเนี่ยปกติมันจะมีควันไม่ทั่วจะมีควัน
ครับ แมน เข้าไปนั่งกินมันก็เสียบหนานั่นคือทานทั่วไปบ่ว่าท่านทั่วไปบ่ดีดี
อันนี้ยัง เออ เออ
แต่ว่ามันขันเข้ามานั่งกินแบบนี้นี่มันสิขิวมันสิควน
ครับ
มื้อนี้มันบ่ขิวบ่ควนตัวไอเดี๋ยวให้เบิ่งให้เบิ่งน้องเฮ็ดทานไฮโซมีโรงงานเรียบร้อย
อืม โอ้โหดู
บุ้ยสมพอละเนาะ
นี่คือทานอาแทงไฮโซของเป๊ปซี่เบ้าบึงกาฬ
เอาเบิงเบิงครับจะเป็นแท่ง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 มีรูตรงกลางด้วย
ครับผม แมน ร้านนี้ที่ใส่แบบนี้
ท่านเจ้าบ่เนี่ย
ปลาจุ่มหมูจุ่มทานผมครับ
ท่านเจ้าบ่เนี่ย
แมนครับผม
ท่านยังเขาเรียกท่านยัง
ทานไฟเก่าครับไอ้
วาย
ถ่านไฟเก่าครับพี่น้องพ่อแม่นครับทานทานเป๊ปซี่
ครับ ไอ้ ผม ผมว่างได้ได้ไปไอ้
เออได้ครับได้ครับผมนะครับ
มันคือฮ้อนแต่ไอ้
อันนี้คืออันนี้คือ
อ่ะ
ครับผม
ของเป็นแบรนด์ของเขาเองแม่น
อันนี้
เป็นแบรนด์ของเป๊ปซี่บ่เหมือนกันนี่คือถาดอาแทงไฮโซเด้อพี่น้องเด้อถุงใหญ่ๆได้เก้าก้อนเศร้าห้าบาท
บ่ค่ะ
อืม
จากยี่สิบห้าบาทบ่ขาย
ครับ
ขายเศร้าห้าแต่ว่าไอ้คันไปเมียมันจะเอาไปเผาได้ไอ้เด้อ กระดูกก็สิบ่ได้เก็บมันดูโดน
บ่
อย่าไปเผาเผาศพอย่างเดียว
เอา เอาเอาสิเอาไว้ก่อนสมบูรณ์ถึงเมียน
อันนี้เป็นแบรนด์เป็นแบรนด์ของเขาเอง
เอาเอาอีบัน
อ่ะต่อไปค่ะ
ไม่
รู้สึกว่ามีอย่างดีตุ๊กตามีอย่างดีมีอย่างดี
อันนี้เป็นของภรรยาเพื่อนเฮ็ด
โอ้
หกเจ็ดเดือนที่ผ่านมานี่เมื่อเมืองเมืองกาญในทุกอำเภอสิมีขาย
นี่ค่ะนี่นี่
อันนี้นะ
ครับ
ครับ
อันนี้ปรุงสุกเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนครับ
ปรุงสุกเรียบร้อยของแม่น้ำของแม่น้ำมัน
ใกล้โพด
เดี๋ยว
มันต้องแกะมันต้องแกะ มันต้องแกะ
แกะแกะแกะ
ครับผม เจียวบ่องปลาร้าซับ
เจ้า ของของแม่น้ำเนี่ยนะ
ของแม่น้ำขั้วแม่น้ำสิมีทุกอำเภอต้องมีขายทุกร้านค้าต้องมีขายครับ
ซิมไอซิมซิมซิม
ผมผม
บ่ไม่ให้ไปดมแบบนั้นเขาให้กินเขาให้กิน
ผมดม เอาผมดมหน่อยเป็นได้อยู่
ไอ้นั่นไม่เป็นแต่สั่งเว้ยโอ้ย
ซิมซิมมึงดูหลายเสิร์ช
เดี๋ยวเดี๋ยวดูครับดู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 ครับดูครับ
ซิมจะข้ามมึงดูซิมมึงดู ครับแซ่บบ่
อันนี้อันนี้คือเจล
ยัง
แซ่บบ่
ย่างย่าง ดูครับดูครับให้ชมนะฮะ
โอ้ย อือมันบูดบ่เนาะบาดเนาะหน้าตาเนาะ
มันอยู่ใต้ลิ้นไหมครับ
อีจะค้ำอีจะค้ำ
เดี๋ยวนี่โดมันนวดใต้ลิ้นนะครับ
อันนี้สุกอันนี้สุกได้อันนี้สุก้
โอ เจ้าบองครับ
ให้ให้ตุ๊กตาซิมพวกนี้ตุ๊กตานักหน่อย
ถ้า
ผู้จบผู้งามเนี่ยเขากินเป็นว่าปลาแดง
เจ้าสมมติว่าข้าวเหนียวจำเป๊ะจำเป๊ะเนี่ย
เข่าห้อนๆเหนียวเข่ามาตาม
เอาเอาตรงๆนะไอ
อืม
อัน
ครับผม
ครับ
คุณแม่บอกว่าไม่ให้กินปลาร้า
แม่แม่คุณแม่คุณแม่แม่
คุณแม่
โอ้ย
ผู้จบผู้งามเนี่ยกินอยู่บ่ปลาแดกเจ้า
อีแม่บอกว่าบ่ให้กินปลาแดก
ครับ
อืม
แต่ว่ามื้อนี้บุกมาถึงที
ครับ
ต้องจัด
เพื่อความเป็นสิริมงคล
ผมสิมีสองสูตร
ครับ
เดี๋ยวขอหาพักกันนะ
สิมีสองสูตรอันนี้คือเป็นสูตรดิบ
สุด
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าถือไม้ให้นะ
อันนี้คือสูตรดิบ
เออถือถือ
ครับเอากินสูตรสุกมังกร
อันนี้คือ
น้ำลายไหลน้ำ
สุกแล้วนะคะ
ครับ
ครับ
ปกติเราสาวตุ๊กบ่กินปลาแดกค่ะ
ครับหน้าตาดีๆแบบนี้ไม่น่าจะกินไปแดกนะครับ
บ่กินปลาแดกสุก
ปลาแดกดี
เยซูขอกินที่บ่ได้
อ
ผู้จบผู้งามอันนี้เคยกินปลาแดกเนาะ
ืม
อือ
เลือดไหล
อุ้ย
ลูกตา อืมแซ่บบ่แซ่บบ่รสชาติเป็นไงเปรี้ยวหวานเค็ม
แซ่บ ขอข้าวเหนียวได้
ให้กินเจียวหอยสักวัน
เอาเออเอาปิดไว้ก่อนเนาะสัน
เออให้กินปิ้งไปสักวัน
เออ เอา
อร่อยจริงๆค่ะ
อันนี้ ราคาราคาบาทนี่
ราคาเท่าไหร่เนี่ย
ราคานี่ ให้ให้ถ้วยเบิงว่าจักบาทให้ถ้วยเบิง
คันแซ่บแบบนี้มันต้อง
ประมาณเท่าไหร่
ร้อยหนึ่งหมดแล้ว
ฮะ
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
เออ
บุกหน่อยบุกหน่อยได้เนี่ย
หกน้อย
เอาปุ้งน้อยบ่น่าจะประมาณห้าสิบ
ห้าสิบ
เออ
สิบ
มันแพงเกิน
เอามันแซ่บเนาะ
โควิดแบบนี้
เท่าไหร่ครับ
ลดราคาแล้วลงมาอีก
เท่าไหร่
สิบบาท มีตามร้านค้าประชาร้านขายร้านขายของสดมีขายที่สำคัญ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจักบาทก่อน
ครับ สิบบาท
เอาบุกละสิบบาท
ขายปุกละสิบบาท
ครับ
ครับผม
อันสิบบาทไหมครับผมแจ็คเสียวันแต่ไหนครับผมไม่คมบอกครับ
แต่ว่าเฮาเฮาเฮาส่งร้านค้าตัว
เออ
ผู้มานี่ก็ห้าสิบบาทก็ร้อยหนึ่งก็มีปุกใหญ่อยู่แต่ว่าสำหรับร้านค้าขายของสดเฮาสิขายเพียงสิบบาท
ครับ อืม
แพ็คละร้อยได้สิบสองกระปุก
โอ
มื้อนี้สิ้ฝากไอ้หนึ่งโหล
ครับ ครับ
ฝากตุ๊กตาอีกหนึ่งโหล
ครับ
มักสุกหรือดิบกับบอกที่หลังเอาให้เลย
มันใจดีเหรอเจ้าของร้าน
แต่ว่าอัน
มอบให้เลยมอบให้เลยมอบให้เลยเอาไปกินบ้าน
อันอันที่สำคัญที่ขอพูดเลยนะครับที่สำคัญคือคือบังเอิญมันมันฟรีนะครับเพราะมัน
ขอบคุณค่ะ
ทานเนี่ยไปคนละก้อนเดี๋ยวให้ที่หลังเด้อ
เฮ้ย โอ้ยมันคือหน่อยแท้
คนละกระสอบสัตว์คนละกระสอบ
เพราะตุ๊กตาเนี่ยปกติเนี่ยตุ๊กตาเพิ่นเฮ็ดลายครับ
เฮ็ดไร
เออเพิ่นเฮ็ดอาหารโน่นนี่นั่นครับให้เพิ่นลายในแจ็คสอบนะครับ
เอาว่างก่อนว่างก่อนว่างก่อน
เออเออครับครับ
อ่ะเอาไว้ก่อน
ว่างว่างฟังพี่ว่างฟังพี่ อย่าได้ลืมเนาะ
อยากแล้วนี่อยากแล้ว
เอออ่ะ
อยากนี่ไหมอยากอันนี้ไหม
ครับผม
ตากล้องน้ำไหลไหล
หอมเถอะนะ
น้ำไหลไหลตากล้องน้ำไหลไหล
โอ้
เดี๋ยวค่อยกินเด้อเดี๋ยวค่อยกินเด้อ ครับ
นี่คือสูตรตำรับของเป๊ปซี่บ่คือไผ่ครับ
ครับผม
นะในในในพื้นที่ของอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬครับมองนี่คือแซ่บสุดแล้ว
ครับ ครับ
แมนเอา
ที่สำคัญตรงนี้อยู่ถนนสองสองสองเส้นกลางหลักเลย
ทั่วแม่น้ำ ครับผม
เส้นทางจากบึงกาฬเลยล่ะเส้นถนนหลักเลย
บ่ถามเลยว่าเปิดจังม่วงปิดจังม่วง
เออยังท่านถามอยู่
เปิดสิบโมงเช้า ปิดสิบโมงครึ่ง
ไอ้บอกคนคนคนตั้งใจเบิดคนหายใจเบิดเมื่อกี้นี่
แมน
เปิดจริงๆย่างไก่กับมีมีไก่ย่างมีส้มตำเปิดได้เจ็ดแปดโมงเช้า
เออ ครับครับผม
คันหมูจุ่มเนื้อจุ่มนี่ให้เตรียมในจังหน่อยเปิดสิบโมงหอดสี่ทุ่ม
แบบมาแบบแบบมานั่งกินแบบนี้แบบชิวๆในเบิร์ดมั้งครับ
ได้ครับดังชิวๆได้เลย
สิมาเป็นส่วนตัวก็ได้
เอาเอาจังซี่เฮาเฮาตกลงกันจังซี่ซะไป
ว่า
เอาแบบไหน
สุเจ้าคุยกันเดี๋ยวข่อยสิกิน
เอาสิ ถามจากใจเลยว่าแซ่บปะ
น้ำซุปบ่
แซ่บปะน้ำน้ำซุปแซ่บปะ
แซ่บนัว
เจ้าเปล่าอะไรปันนั่นโอ้
<laughs>
ย
บ่รู้ละ
เอาบาดนี่มาถึงในเรื่องของ น้ำจิ้มน้ำจิ้มสิมีอยู่สองอย่าง
เรื่อง อ่า
ครับ
อันนี้คือขมอันนี้คืออันนี้หวานแบบเด็กน้อยมากครอบครัวมากินก็ต้องเป็นแบบแบบหวาน
น้ำจิ้มขม อ๋อครับ
ขมทีมขั้นพอได้กินเผ็ดเขาก็มีให้
อือฮึ
หรือว่ามักพิเศษคือเป็นขี้เพี้ยของคนแบบบ้านเขาอีสานบ้านเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องต้องใส่ขมน้ำ
นี่แหละครับเป๊ปซี่ครับผมผมมักแบบขี่เพี้ยไหมผมมักขี่ไหม
นะครับ มักแบบนี้บ่ มักขี้ขี้ยัง
ขี่เพี้ย
คือเก่าเนาะเจ้าเนาะ
เออ
เลือกได้เลือกได้
แต่แต่คือเก่าเนาะเจ้าเนาะ
เออ
บ่ว่าสิเป็นเผ็ดว่าสิเป็นหวานบ่ว่าสิเป็นขมลงเลยค่ะเอาลงเอาลงไปเลย
ครับ เห็นบ่ครับ หมูหมูต้องสดขออนุญาตนะครับ
ครับ
อยากให้น้องได้กินแซ่บๆมาหาขั้วแม่น้ำ
หมูคือหมู
เป็นว่ามันแซ่บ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 
ดูครับท่านผู้ชมครับเนี่ย
ครับผม เอาล่องเบิงล่องเบิงล่องเบิง
จุ่มทกได้บ่ครับ
ฮะ
จุ่มทกได้บ่
เอาตามสบายครับตามสบายซิดเขาเลยครับซิดเขาปากเลย
หมูได้นี่บ่เป็น <laughs> บ่เป็นเนื้อได้นี่น่ะ
ครับโอเค
เสิร์ฟกอแซง
ครับ
ขันมักเผ็ด ผสมเลยนะผสมแบบนี้เลยขันจะผสมแบบนี้เลย
เอ่อมีมี
นี่ครับ
ต้องต้องต้องใส่ไอ้ต้องใส่
แบบนี้
อืมอืม
มาร้านผมมันต้องกินแบบนี้หรือจะเติมขี้เพียน้ำกระบอกเป๊ปซี่บอมการจัดไห่เมิด
แล้วก็คือมีมีมีพริกกับมีพริกกับเอ่อกระเทียม
ครับผมครับมักขมมักแบบใดได้เมิดเลยครับ
ใส่เล่นบ่
เทใส่เลย
เทใส่เลยครับ
โอ้โห
กินเผ็ดบ่เจ้า
มากแล้วเนาะ
โอ้เกี่ยวกับไตได้จะกินเผ็ดหลายเด้อ
ผมผมเป็นคนมักเผ็ดตัวจดจ้าตัว
ครับ ตกมาไปนี่เถาก็เก่าได้เจ้าหันเจ้ากินเผ็ดหลาย
กะยามมันดอกเนี่ยมันมัก
เด้อมันมักบ่
อืมเนี่ยมันมัก
ดังนั้น ครัวแม่น้ำ มีแจ่วฮ้อน มี หมูจุ่ม
ครับ
แล้วก็ยังมีป่าเผามีไก่ย่างหมักสมุนไพรคันคันว่ามักไก่ย่างก็เป็นแหนมปีกไก่
ครับ
ทอด พริกไทยดำ ยังมีอีกหลายเมนูเดี๋ยวโอกาสหน้าเสียได้กินแซ่บๆเด้อไอ้เด้อ
ว่าไปครับว่าไปครับ
เอา หิวแล้วบ่
บ่รู้ครับว่าไปครับ
เอาถือไว้น้ำ
อยากอยากอยากให้ชิมเอาตุ๊กตาจะให้น้องชิมลองเมืองจากตอนสองตอนครับเดี๋ยวมื้อหน้าที่จัดให้ก็คือแหนมปีกไก่ทอดสมุนไพรไก่ย่างหมักสมุนไพร
อืม
เขาขายตัวละร้อยเศร้า ผม
อยากอยากให้ทุกคนมาดูในหม้อค่ะ
ครับครับครับมันเป็นไงแซ่บบ่ตี
มาเบิงมาเบิงมาเบิง
แซ่บบ่แซ่บก็ว่าแซ่บโลดเอาละละราคานี่คือบ่ถามเนี่ยว่าเมื่อชุดนี้เท่าใด
มาถามค่ะ
ฮะ
บ่ถามครับ
ให้ให้ให้มาให้มาเบิงเอง
ไปด้วยครับ
บ่คิดค่าส่ง
เมาแน่เมาแน่
กินอย่างเดียว
ให้ซิมแน่
ให้น้องเขากินสักก่อนจะให้
เอ้
เดี๋ยวซิ
ชิมเบิง
ย
มผักก่อนซิมผักก่อน
แต่ว่าขัดเป็นหมูเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท
ครับ ถ้าเป็นหมูหนึ่งร้อยหกสิบเก้า
หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท
ถ้าเป็นเนื้อ
ถ้าเป็นเนื้อหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ร้อยเก้าสิบเก้านึงน่ะ
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทไปส่งถึงที่เมื่อชุดนี้แล้วที่ไอ้กินอยู่นี่ไปส่งถึงที่นี่ละชุดนี้ละ
ครับ อือฮึนี่คือสุดยอดครับในส่วนของครัวแม่น้ำนะครับวันนี้ขอบคุณในส่วนของทางด้าน เป๊ปซี่ครับนะฮะในส่วนของ หนุ่มเป๊ปซี่เพิ่นมาบริการอะไรกับมาบอกฟังว่ามีอย่างแน่ครับนะหนุ่มเป๊ปซี่บ่าวบึงกาฬครับ
บีเอฟซีบ้าบึงการ ครับฝากไว้น้ำแน่
ผมเสิร์ชกอแซง ตุ๊กตาครับณตรงไหนครับมื้อนี้ครับมาชิมและที่สำคัญครับบรรยากาศแบบนี้หามาได้แล้วอยู่ถนนเส้นสองสองสองครับกลางเมือง
ครับ
เส้นเส้นหลักครับจากพังโคนมาบึงกาฬครับตรงมาเลยครับถนนหลักสองสองสองครับและที่สำคัญอยู่ติดติดทางเลยพี่น้องหากินง่ายครับ
ใจกลางชุมชนบ้านโคกอุดม
อ่าอยู่ใจกลางพรเจริญครับบ้านโคกอุดมครับฝากไว้ด้วยครับนี่ก็คือร้านอาหารครัวแม่น้ำครับโดยเป๊ปซี่บ่าวบึงกาฬ
พรเจริญ ครับ ครับผมขอบคุณหลาย
ครับ
โอกาสหน้าก็มาชิมกันพี่น้องจัดหนักจัดเต็มทั้งขมทั้งก้อยลาบก้อยทุกอย่างมีหมด
เบ้าเนี่ย
ส้มตำปลาเผาให้พี่น้องเด้อฝากไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ
เบ้าเนี่ย เบ้าแทนเพื่อนเนี่ย
เอาตุ๊กตาขึ้นมาบอกให้แหน่ตุ๊กตาแสบบ่แสบ
โส
<laughs> น้ำจิ้มเหมือนแล้ว
ดก็ดีสิเพก็ได้เอาโสดก็ดีสิเพ
โสดก็ดีสิเป็นผู้ใด ก็ได้โอ้คนมันก็กินขมอยู่บ่
ก็ได้
บุ้
หน้าตาแค่ยังสดน้ำห้อนอย่างนี้
ย <laughs>
วันนี้ขอบคุณครับขอบคุณครับวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณพวกเราขอบคุณครับขอบคุณในส่วนของหนุ่มเป๊ปซี่ทุกตาเสร็จก่อแซงครับวันนี้ขอบคุณหลายๆนะฮะพี่น้องพวกเราอย่าลืมครับมาอุดหนุนครับณร้านครัวแม่น้ำที่อำเภอพรเจริญครับบ้านโคกอุดมครับอำเภอพรเจริญบรรยากาศดีรสชาติดีอาหารสะอาดรสชาติอร่อยต้องครัวแม่น้ำครับ
ครับผม